คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเพ
กราบสวัสดีนะครับวันนี้มาพบกับเฮียวัวอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้อยู่ค่ายเกมโจ๊กเกอร์นะฮะฮอนรัตไอนั่นเองนะฮะวันนี้เฮียพวกทุนมาที่ สามพันหกสิบสาม บาทนะมาดูกันฮะว่าวันนี้จะได้ถอนหรือเปล่านะทุกคนนะ เออ วันนี้นะฮะมีทีเด็ดบอลนะฮะใครสนใจนะฮะ add ไลน์มาได้เลยนะฮะมาเฮียขอเริ่มเลยแล้วกันนะฮะไม่พูดช้าทำเพลงนะฮะ วันนี้จะมาซื้อ free spin อีกเช่นเคยนะฮะเออ มาดูกันฮะว่าจะได้กำไรสักเท่าไหร่นะ bet ละสิบบาทนะ เออใครอยากให้เล่นเกมไหนนี่คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะฮะเฮียฉีดยาแล้วนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปต่อไปด้วยนะขอบคุณมากจริงๆจ้า ไปต่อจ้า ยังไงฮะ โอ้โหเกือบเข้านะทุกคนนะ ไม่เป็นไรครับป่ะ ลุยต่อนะ โอ้โหจังหวะนี้นะได้สักเท่าไหร่สี่สิบห้าบาทก็ถือว่าบวกอยู่นะทุกคนนะ โอ้โหสิบมาแบบนี้นะฮะ เอาหน่อยฮะเจมานะสวยงามพระรามแปดนะฮะ ยังไง โอ้โหอีกตัวเดียวเองนะฮะจะเข้า free game แล้วนะครับโอ้โหไม่เข้าให้เฉยนะ ไม่เป็นไรครับมา มาลุยกันต่อนะฮะจังหวะนี้ยังไงฮะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเข้าดิเข้าสักทีนะฮะโอ้โหรอบนี้ไม่ได้ซื้อนะทุกคน ถ้าได้ก็คือกำไรเน้นๆแหละนะฮะเออ ดวงดีจัด มาดูกันฮะ เจมาสวยงามโอ้โหถ้ามันตามมันมานะมึงเอ้ยเต็มหน้าจอแน่นอนนะ โอ้โหเอมาเหมือนกันว่ะเฮ้ยไม่ยอมหน้านะ เออ มา ไปสองรอบเลย ยังไงฮะ ตานี้ โอ้โห มาดิเพราะเต็มหน้ากระดานเลยดิโอ้โห เบ็ดสิบบาทจะได้เท่าไหร่นะฮะมาดูกันนะทุกคนนะ อุ้ย แตกดีจัดแบบนี้นะฮะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะจ๊ะไม่ธรรมดานะฮะ โอ้โหบวกมาเท่าไหร่ครับสี่ร้อยแล้วนะทุกคนนะตอนนี้นะ อุ้ยไม่ธรรมดานะฮะพันกว่านะทุกคน เอาดิ ถ้าได้ก็คือกำไรเน้นๆนะอะ เอาดิโอ้โหหมามาโอ้โหเว้นทำไมวะอีกช่องหนึ่งเนี่ยถ้ามันมานะมึงเอ้ยเต็มหน้ากระดานนะมึงโอ้โหเสียวแน่นะมีเสียวแน่นะทุกคนนะ โอ้โห เซ็งจัดนะเจอแบบนี้นะทุกคนนะ เอาดิ เอาดิ ได้สักเท่าไหร่แต่วายมันก็มาอยู่นะทุกคนนะ โอ้โหเก้าร้อยกว่านะไม่เป็นไรนะก็ถือว่าได้อยู่นะ มาดิ เหลืออีกสามหมุนนะฮะยังไง สิบมาไม่ไปโอ้โหไม่มาเฉยนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้นะฮะ ลิ้นพันหมดแล้วนะทุกคนนะ โอ้โห ยังไง พันเก้าเจ็ดสิบห้าบาทก็ถือว่าดีอยู่นะ ได้เลิกอ่ะอ่ะพูดจริงๆอ่ะ มาดูกันฮะ โอ้โหแย่เข็ดจริงๆกับกับเรื่องไพ่นะฮะ มาแต่ขอลองอีกสักวันนะฮะโอ้โหแดงกับดำนะทุกคนนะ เฮียขอเลือกเลยละกันนะทุกคนนะ มา มาดูกันฮะว่าจะได้หรือเปล่านะฮะไม่ได้ก็คือจบโอ้โหสีดำสวยงามฮะรอดฮะรอดครับโอ้โห มุ้ยมันไม่กล้าเสี่ยงแล้วว่ะพูดจริงๆนะ โอ้โหไม่อยากเล่นแล้วฮะ พอดีกว่าฮะพอฮะเออเนาะ มา บวกมา สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทก็ถือว่าได้อยู่นะทุกคนนะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียในการทำคลิปด้วยนะฮะวันนี้เฮียต้องขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย